เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็สวัสดีแฟนๆที่ผ่านทางมาทุกท่านครับผม
One page, one, one page.
สำหรับในวันนี้นะครับ วันพีซ วาโนะคุนิเนี่ยก็จะขอพูดคุยกันหลังอ่าน วันพีซ ตอนล่าสุดกันมานะครับ ก็มีอีกประเด็นหนึ่ง ที่ผมรู้สึกสนใจก็คือเรื่องของคุณหนูยามาโตะนะครับ ลูกสาวของไคโดนั่นเอง หลังจากที่มีการกล่าวถึงคุณหนูยามาโตะแห่งกองทัพโจรสลัดร้อยอสูรมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับ จนถึงช่วงต้นเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้เห็นตัวละครยามาโตะนะครับปรากฏตัวออกมาอย่างเป็นมิตรกับลูฟี่นะครับ คือนอกจากรู้จักลูฟี่แล้วเนี่ยเขายังบอกอีกว่าเขารอคอยการมาของลูฟี่มาโดยตลอด ซึ่งก็มีการปะทะกันระหว่างยามาโตะกับลูฟี่นะครับแบบโบ๊ะบะพอหอมปากหอมคอให้รู้ว่าทั้งคู่เนี่ยแข็งแกร่ง จากนั้นเนี่ยจึงค่อยเข้าเรื่องนะครับก็คือ ยามาโตะเนี่ยอยากจะร่วมสู้ไปกับพวกลูฟี่ด้วยนะครับเพราะว่า ตัวของเขาเนี่ยชื่นชมโคสกิโอเด้งมากๆนะครับเนื่องจากได้เห็นความยิ่งใหญ่ของสุดยอดซามูไรผู้นั้นนะครับก็เลยอยากจะเป็นอย่างโอเด้งบ้างนั่นเองแล้วก็มีความฝันในการเปิดประเทศวาโนะคุนินะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยย้อนไปในตอนวาระสุดท้ายของโอเด้งเนี่ยพวกคุณยังจำกันได้ใช่ไหมครับถ้ายังลางๆนะครับผมแนะนำให้ย้อนอ่านในวันพีซเล่มที่ เก้าสิบหก แล้วก็ดูคลิปวาระสุดท้ายอันยิ่งใหญ่ของโคสกิโอเด้งของช่อง Gladiuz เค บี อีกรอบนะครับเพื่อ build up ความยิ่งใหญ่ของโอเด้งครับผม คือง่ายๆว่าเหตุการณ์หนึ่งชั่วโมงแห่งตำนานนั้นเนี่ยมันเป็นความยิ่งใหญ่ที่ขนาดไคโดเนี่ยยังต้องยอมรับนะครับว่าเออเอ็งนี่มันยอดคนจริงๆดังนั้นไม่แปลกที่จะมีคนที่รู้สึกประทับใจและก็รู้สึกชื่นชมโคสกิโอเด้งนะครับซึ่งในที่นั้นก็คือยามาโตะนะครับที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะครับเขาก็มีความรู้สึกว่านี่มันสุดยอดซามูไรแห่งยุคเลยนี่ นอกจากเกิดความเลื่อมใสแล้วนะครับเขายังไปเจอบันทึกการเดินเรือของโคสกิโอเด้งที่แคว้นคุริเข้าไปอีก ซึ่งยามาโตะเนี่ยก็เก็บไว้อย่างดีนะครับแล้วก็ศึกษามันจนเป็นประหนึ่งคัมภีร์ไบเบิล มีทั้งเรื่องราวชีวิตและก็บันทึกข้อมูลที่สำคัญนะครับดังนั้นไม่แปลกที่ยามาโตะจะรู้สึกลุกโชนขึ้นมาเลยเพราะว่าพี่แกอ่านเนื้อหาจนรู้ถึงช่วงท้ายของวันพีซไปซะขนาดนั้น แถมยังเล็งเห็นว่าคนที่จะสืบทอดเจตนารมณ์ของโอเด้งเนี่ยก็คงไม่มีอีกแล้วมั้งนะฮะเราต้องทำเองนี่แหละ เขาก็เลยมีความฝันที่อยากจะเปิดประเทศวาโนะคุนิให้ได้ในสักวันหนึ่งนะครับก็เลยขอขนานนามตัวเองว่าโคสกิโอเด้งไปด้วยเลย เรียกว่าเป็นโอเด้งรุ่นที่สองก็คงได้มั้ง และด้วยการที่โอเด้งเป็นผู้ชายนะครับพี่แกก็เลยขอเป็นผู้ชายด้วยคนซึ่งในจุดนี้นะครับน่าสนใจตรงที่ว่ายามาโตะเนี่ยเรียกตัวเองว่าเป็นผู้ชายนะครับและไคโดเนี่ยก็เรียกยามาโตะว่าเป็นลูกชายด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ให้คนดูคิดได้สามอย่างนะครับอย่างแรกเนี่ยคือไคโดเป็นพ่อที่ล้มเหลวมากนะครับขนาดที่ว่าเป็นแบบอย่างให้ลูกเนี่ยยังไม่ได้และก็ยังเสือกยอมรับสิ่งที่ลูกเป็นไม่ได้อีก คือลูกเกิดมาเป็นผู้หญิงแต่อาจจะพยายามเลี้ยงให้เป็นผู้ชายนะครับแล้วก็ยังเรียกลูกสาวตัวเองว่าลูกชายด้วย อันนี้ผมคิดว่าไม่ค่อยอยากให้มันออกมาเป็นแนวนี้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้นใจไคโดเนี่ยจะดูกระจอกมากเดี๋ยวจะขยายความต่อตอนท้ายนะครับ อย่างที่สองคือยามาโตะมีความมุ่งมั่นที่จะเป็นชายที่ยิ่งใหญ่แบบโอเด้งนะครับก็เลยเรียกตัวเองแบบนั้น ซึ่งทางด้านไคโดนะครับถึงแม้ว่าจะไม่เห็นด้วยเลยในการที่ลูกเนี่ยอยากเป็นอย่างโอเด้งแต่ไคโดเนี่ยก็ให้เกียรติลูกตัวเองนะครับแล้วก็ยอมรับในสิ่งที่ลูกตัดสินใจนะครับก็เลยเรียกยามาโตะว่าลูกชายด้วยเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าดีทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยมันมีมิติมากขึ้นอีกแล้วก็สมเหตุสมผลที่พี่แกให้อิสระกับลูกตัวเองขนาดนั้นนะครับเพราะว่าเอาไม่ค่อยอยู่แล้วก็เหมือนจะเป็นปัญหาหนักใจไคโดพอดูกับเรื่องครอบครัว แถมยังมีประกาศสำคัญเกี่ยวกับยามาโตะในวันสำคัญในงานเลี้ยงนี่อีกด้วยนะครับ ส่วนอย่างที่สามเนี่ยก็คือยามาโตะนะครับอาจจะมีพลังพิเศษจากผลปีศาจที่ทำให้กลายเป็นตัวละครแบบลันม่านะครับที่เปลี่ยนเป็นผู้ชายก็ได้แล้วก็มีเงื่อนไขของพลังที่ทำให้เปลี่ยนเป็นผู้หญิงก็ได้อะไรแบบนี้นะครับ แล้วตอนที่อยู่กับพ่อเนี่ยก็ใช้ร่างของผู้ชายซึ่งอันเนี้ยผมไม่ค่อยอยากให้มันออกมาเป็นรูปนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันละครจ๋ามากๆคือพล็อตแบบนี้เนี่ยทุกประเทศเนี่ยเขาใช้กันมาในละครมากว่า สามสิบสี่สิบ ปีแล้วมันค่อนข้างจะน้ำเน่านะครับก็เลยไม่ค่อยอยากให้มันออกมารูปนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วมันออกมาเป็นแบบนั้นจริงนะครับก็คงต้องยอมรับแล้วก็เชื่อมั่นว่าจะต้องมีวิธีการนำเสนอเนื้อหาออกมาในเรื่องเนี่ยให้มันไม่น่าเบื่อแล้วนะครับก็อ่ะโอเค ดังนั้นนะครับสามอย่างสามทางนี้เนี่ยโดยรวมผมเชียร์อย่างที่สองนะครับ คือเรายังมองโลกในแง่ดีว่าตัวละครอย่างไคโดเนี่ยเป็นผู้ยิ่งใหญ่ระดับนั้นอย่างน้อยเนี่ยมันก็น่าจะยังมีความเป็นพ่อคนอยู่แล้วก็ให้เกียรติลูกตัวเองในแง่ของทายาทนะครับที่สืบทอดมาทั้งสายเลือดและก็ฝีมือแต่ไม่สืบทอดสันดานนะครับหรืออาจจะสืบทอดมาก็ได้แหละเพราะว่าไคโดเนี่ยก็ค่อนข้างมีศักดิ์ศรีอยู่พอตัว ซึ่งการที่ยามาโตะเนี่ยเสนอตัวอยากจะช่วยลูฟี่ร่วมสู้เพื่อเปิดประเทศวาโนคุนิเนี่ย มันทำให้สเกลเรื่องเนี่ย soft ลงมาเยอะอยู่นะครับ คือจากเดิมที่แทบยังไม่เห็นทางเลยนะครับว่าลูฟี่เนี่ยจะทำยังไงในการเอาชนะกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรให้มันเด็ดขาดแล้วก็สมกับเป็นพระเอก แต่ในที่นี้นะครับถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอาชนะไคโดแบบราบคาบหรือว่าฆ่าไคโดให้ตายไปเลยอีกต่อไปนะครับ พอมีเรื่องราวของยามาโตะเข้ามาเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ว่าในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายนะครับแน่นอนว่าเราจะต้องได้เห็นคู่หลักๆนะครับปะทะกันอย่างอลังการงานสร้างและผลสุดท้ายนะครับชัยชนะมันควรจะต้องตกเป็นของกลุ่มพันธมิตรหมวกฟางมิงแมวหมานินจาซามูไร แต่จุดสำคัญจริงๆก็คือหัวหน้าปะทะหัวหน้านะครับลูฟี่ปะทะไคโดนั่นแหละครับ อาจจะออกมาเป็นแนวว่าสุดท้ายนะครับรวมการใช้ทริคแล้วก็การร่วมมือกันอะไรต่อมีอะไรจนอาจจะทำให้ลูฟี่ชนะก็จริงแต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องขาดลอยเกินไปหรือว่าทำให้ไคโดเนี่ยนอนง่อยกระลอกอะไรแบบนั้น อาจจะแค่ให้ไคโดได้เห็นว่าลูฟี่นั้นเนี่ยแข็งแกร่งแล้วก็มีคุณสมบัติที่จะเป็นราชาโจรสลัดขนาดไหนแล้วก็นำเสนอออกมาให้ทุกคนเห็นแล้วก็รู้สึกได้นะครับว่าเฮ้ย ชัยชนะเป็นของพวกกลุ่มหมวกฟางแล้ว แบบนั้นแหละครับโดยที่ไคโดไม่จำเป็นต้องตายนะครับอาจจะทำให้ไคโดเนี่ยรู้สึกยอมรับในความพ่ายแพ้แล้วก็ยอมรับในตัวลูฟี่นะครับ และอาจจะได้เห็นว่าลูกตัวเองเนี่ยเติบโตแล้วก็เด็ดเดี่ยวพอที่จะตัดสินใจในการทำอะไรแล้วทำได้สำเร็จนะครับ ยิ่งถ้าทำให้ไคโดเนี่ยมีความรู้สึกว่าลูกของตัวเองนั้นมีคุณสมบัติที่จะเหนือกว่าตัวเองได้แน่ๆในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะยิ่งดีมากๆเพราะนอกจากจะสานต่อเนื้อเรื่องไปยังบทต่อไปที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมแล้วเนี่ยก็ยังมีทางลงให้กับวาโนะคุนินะครับในฐานะอีกขุมกำลังหนึ่งของกองทัพโจรสลัดหมวกฟางอีกด้วย พอยต์สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือยามาโตะนั้นเนี่ยเป็นคนที่รู้ความลับและบันทึกการเดินเรือของโอเด้งนะครับที่ไคโดเนี่ยเฝ้าตามหามาทั้งชีวิตโดยที่ตัวเองเนี่ยไม่รู้ว่าสิ่งสำคัญที่ตัวเองหาอยู่เนี่ยมันก็อยู่ใกล้ๆพี่แกนั่นแหละ แต่ในปัจจุบันนะครับเรื่องราวของยามาโตะ X ลูฟี่นั้นเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงเซอร์ไพรส์กันอยู่เพราะว่ายามาโตะเนี่ยก็เล่าให้ลูฟี่ฟังนะครับว่าวันหนึ่งฉันเคยบอกพ่อว่าอยากเป็นอย่างโอเด้งนี่ฉันนี่โดนซัดกระเด็นเลย ส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นจุดที่ทำให้ไคโดรู้สึกมีปัญหาครอบครัวนะครับเพราะว่าหัวอกคนเป็นพ่อเนี่ยได้ยินจากปากลูกว่าอยากเป็นอย่างโอเด้งที่เป็นศัตรูของตัวเองเนี่ยก็คงจะผิดหวัง อาจจะมีความรู้สึกคิดว่าเป็นพ่อที่ล้มเหลวนะครับเพราะว่าลูกไม่เอาเป็นแบบอย่างแต่ในที่นี้เนี่ยคือเด็กมันฉลาดครับ คือยามาโตะเนี่ยมันรู้ว่าอะไรดีอะไรชั่วนะครับใครจะไปอยากชั่วแบบพ่อตัวเองล่ะอะไรแบบนี้ นอกจากนั้นนะครับยังมีเรื่องน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือยามาโตะเนี่ยพูดคุยกับลูฟี่แบบรู้จักลูฟี่มาประมาณหนึ่งนะครับแถมยังรู้จักกับเอสด้วย ก็น่าสนใจว่าในตอนช่วงที่เอสเนี่ยมาวาโนะคุนิในตอนนั้นนอกจากไปให้ความหวังเด็กผู้หญิงที่อยากจะเป็นคุโนอิจิแล้วเนี่ยเขาจะมีเรื่องราวอะไรกับยามาโตะอีกบ้าง แล้วก็อีกเรื่องนะครับการแสดงความเห็นของผมเนี่ยการที่มั่นใจว่ายามาโตะเป็นตัวละครฝั่งดีแน่นอนหลายคนอาจจะรู้สึกหมั่นไส้หรือว่ารู้สึกคาใจว่าทำไมผมถึงอินขนาดนั้นทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้น โดยส่วนตัวนะครับคิดว่าเพราะว่าอาจารย์โอดะเนี่ยค่อนข้างจะเขียนโดยใช้ reference จากประวัติศาสตร์ประเทศตัวเองแล้วก็ดำเนินเรื่องแบบให้เกียรติตำนานนั้นๆโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแต่ว่าทำให้มันเป็นซีนที่ยิ่งใหญ่ในวันพีซนะครับเช่นการตายของอิชิกาวะโกเอมอนที่โดนต้มตายในประวัติศาสตร์ก็เอามาเขียนเป็นการตายของโคซึกิโอเด้งนะที่โดนต้มตายอย่างยิ่งใหญ่อะไรอย่างนี้ แล้วก็ Easter egg อื่นๆอีกมากมายที่ผมเคยทำไว้ในคลิปเก่าๆอีกหลายต่อหลายคลิปนะครับเยอะจัดอ่ะพอยต์สำคัญเลยที่อยากจะเล่าก็คือน่าจะมีคนที่สงสัยเหมือนกันนะครับว่าทำไมมันจะต้องชื่อยามาโตะ ชื่อนี้เนี่ยเป็นชื่อที่หลายคนคุ้นเคยมาจากการ์ตูนเรื่องอื่นพอสมควรนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าชื่อยามาโตะเนี่ยมีความหมายว่าประเทศญี่ปุ่นเลยครับ ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องที่ว่าคนญี่ปุ่นเอาชื่อยามาโตะไปตั้งให้กับเรือรบแล้วก็เป็นเรือที่เทพที่สุดในประวัติศาสตร์โลกที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ย ชื่อยามาโตะเนี่ยเป็นชื่อของประเทศญี่ปุ่นในสมัยโบราณนะครับแล้วก็เป็นชื่อยุคยุคหนึ่งในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นครับ เมื่อประมาณกลางศตวรรษที่สี่นะครับในสมัยนั้นยังมีชนเผ่าอิสระอยู่หลายต่อหลายกลุ่ม ซึ่งทั้งหมดเนี่ยถูกรวบรวมโดยชนเผ่ายามาโตะนะครับประเทศเนี่ยก็เลยกลายเป็นปึกแผ่นภายใต้ราชวงศ์ยามาโตะ ซึ่งพอเป็นแบบนั้นนะครับตระกูลยามาโตะเนี่ยก็เลยเคลมตัวเองว่าตนเนี่ยสืบเชื้อสายมาจากเทพีอมาเทราสึนะครับ แล้วก็ได้รับมอบหมายจากพระนางให้เป็นผู้ปกครองญี่ปุ่นอ่ะพูดง่ายๆก็คือคำว่ายามาโตะเนี่ยเป็นคำที่คนญี่ปุ่นใช้เรียกประเทศของตนเองในสมัยโบราณกาลนะครับ ดังนั้นนะครับในวันพีซภาคที่มันโคตรจะญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยถ้ามันไม่มีชื่อตัวละครนี้มันก็จะเกินไปหน่อยเพราะว่าขนาดชื่อโอโรจิที่โหลโคตรๆหรือการ์ตูนเรื่องไหนก็มีเนี่ยก็ยังมีมาดังนั้นชื่อยามาโตะที่เป็นชื่อของญี่ปุ่นเลยเนี่ยก็ปรากฏออกมาในรูปแบบของตัวละครที่เป็นลูกของไคโดนะครับ แล้วก็มีความฝันที่อยากจะเปิดประเทศวาโนะคุนิด้วย ผมเองก็เลยเป็นอีกคนนึงในหลายๆคนนะครับที่เห็นแล้วก็รู้สึกยิ้มกลิ่มนะครับแล้วก็คิดในใจว่าอืมมึงเปิดได้แน่ชัวร์ มันจะยิ่งใหญ่มากๆประดุจดั่งตำนานการถือกำเนิดของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแม่งถูกยกมาใส่ในวันพีซด้วยแล้วก็ตัวละครเอกของกลุ่มหมวกฟางนี่คือแม่งเป็นตัวยืนสำคัญในการสร้างประวัติศาสตร์นะครับสุดยอดผมก็เลยเชียร์เต็มที่เลย ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับผมขอแวะเข้าชื่อยามาโตะอีกนิดนึงนะครับด้วยความที่คำว่ายามาโตะเนี่ยมันหมายถึงประเทศญี่ปุ่นนะครับแน่นอนครับว่าชื่อนี้เนี่ยก็ถูกนำไปตั้งให้กับเรือรบนะครับเรือรบยามาโตะหรือที่บ้านเราเรียกยามาโต้นั่นเอง ว่ากันว่าในช่วงยุคสงครามนะครับเรือรบยามาโตะเนี่ยถูกตั้งชื่อตามจังหวัดโบราณของญี่ปุ่นที่ชื่อว่ายามาโตะนะครับ ในช่วงปีสามสิบนั้นเนี่ยญี่ปุ่นเขามีความเป็นชาตินิยมสูงมากนะครับในยุคสงครามเนี่ยเขามีความคิดที่ว่าการจะสร้างเรือจำนวนมากๆแข่งกับสหรัฐเนี่ยไม่มีทางทำได้แน่ เขาก็เลยเกิดความคิดที่ว่าจะสร้างเรือลำเดียวนะครับแต่ว่าให้มันสุดยอดขนาดที่ว่าสามารถต่อกรกับกองเรือทั้งกองได้น่าจะคุ้มกว่า ก็เลยสร้างเรือที่ใหญ่มากๆนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยโปรเจกต์ก็สำเร็จนะครับเป็นเรือรบที่ติดตั้งอาวุธยุทโธปกรณ์มากมายทั้งปืนใหญ่ปืนต่อต้านอากาศยานนู่นนี่นั่นเป็นงานระดับ masterpiece นะครับที่สร้างมาเพื่อเป็นเรือธงแล้วก็สัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งแห่งกองทัพญี่ปุ่น ซึ่งเรือรบประจันบานผู้เกรียงไกรนี่นะครับถึงจะแกร่งขนาดไหนเนี่ยมันก็ต้องมีวันพ่ายนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับในช่วงเดือนเมษายนปีหนึ่งเก้าสี่ห้าเนี่ยเรือรบยามาโตะก็ถูกจมโดยกองทัพสหรัฐนะครับแต่ว่ากันว่ากว่าจะจัดการได้เนี่ยก็ใช้ตอร์ปิโดไปหลายร้อยลูกไหนจะระเบิดขนาดใหญ่ขนาดกลางอีกหลายร้อยลูกนะครับการโจมตีหลายระลอกด้วยเที่ยวบินกว่าพันเที่ยวหมุนเวียนกันโจมตีกว่าจะถล่มยามาโตะลงได้แม่เจ้า ไอ้เรือเนี่ยมันก็เลยดังนะครับดังนั้นหลายๆคนเนี่ยก็มักจะคุ้นชื่อยามาโตะหรือยามาโตะจากชื่อเรือนี้กัน โดยรวมก็คือมันเป็นชื่อตัวละครที่ยิ่งใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยเอามาใส่ในตัวละครระดับนี้เนี่ยก็ถือว่าเหมาะสมแล้ว ซึ่งในวันพีซนะครับความสามารถในการต่อสู้ของยามาโตะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าร้ายกาจนะครับขนาดพวกหกล่องนภาก็ยังหนักใจซึ่งแน่นอนครับว่าน่าจะเป็นพวกยอดมนุษย์โดยกำเนิดนั่นแหละ แบบว่าได้สายเลือดจากพ่อมาเต็มก็คือคุณสมบัติโดยรวมนั้นเนี่ยพร้อมมากที่จะเป็นผู้นำของกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรรุ่นต่อไป พอเห็นแบบนี้เนี่ยก็ไม่แปลกใจแล้วว่าทำไมไคโดตอนที่เห็นโมโมโนสุเกะในตอนนั้นแล้วถึงรู้สึกผิดหวังมากๆนะครับเพราะว่าโอเด้งเนี่ยเป็นคนที่เก่งฉกาจฉกรรจ์จนถึงขนาดระดับสี่จักรพรรดิเนี่ยยังร้องโอ้ what the fuck กันเลยทีเดียวแต่โมโมะเนี่ยไม่ได้พ่อมาเลยก็ตามนั้นแหละครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าแฟนวันพีซหลายๆคนเนี่ยก็ไม่ได้ชอบไอตัวละครโมโมโนสุเกะอะไรนี่อยู่แล้วรวมถึงผมด้วย แต่ว่าถ้าเรามองกันแบบตรงๆในเนื้อเรื่องเลยนะครับก็คือถ้าตัดเรื่องความเป็นเด็กจังปลีของโมโมโนสุเกะไปเนี่ย ไอเด็กนี่เป็นเด็กที่มีจิตใจกล้าแกร่งมากนะครับในสเกลของมนุษย์ธรรมดาถ้าเทียบกันปอนต่อปอน เด็กแปดขวบนะครับที่เกิดมาเป็นคนธรรมดาไม่ได้เป็นชาวคริปโตไนท์โดยกำเนิดแบบพ่อตัวเองที่สามารถพกหำดุ้นเดียวไปถล่มนักดาบและยากุซ่าทิ้งทั้งเมืองได้ในวัยแบแบะอะไรเบอร์นั้น ด้วยความที่โมโมะเกิดมาเป็นคนธรรมดานะครับแต่ต้องแบกรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่เกินตัวและความสามารถของตัวเองจะรับไหวแบบเหนือคณานับ ทั้งความยิ่งใหญ่ของตระกูลทั้งของพ่อตัวเองแล้วก็ภารกิจการเปิดประเทศนะครับการแบกรับชะตากรรมหลังจากนั้นในฐานะผู้นำแล้วก็รู้ตัวเองดีด้วยนะครับว่าไม่มีปัญญาทำได้ด้วยตัวเองแน่และในศึกสงครามเนี่ยก็คงเป็นได้แค่ตัวถ่วง โมโมะเนี่ยก็เลยพยายามที่จะไม่สร้างภาระให้กับคนอื่นๆนะครับขนาดตอนโดนจับตัวไปนี่พี่แกก็กลัวจะตายห่าแต่ก็ยังฝืนพูดบอกทุกคนว่าไม่ต้องห่วงตนเองนะครับจะพยายามหาทางหนีเองและก็ดันทำจริงซะด้วยนะครับก็เลยโดนตืบน่วมมา แล้วก็เป็นตัวประกันแบบโดนขึงโชว์อยู่บนงานนั่นแหละเป็นการดิ้นรนสุดชีวิตของคนธรรมดาแล้วล่ะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าโมโมโนสุเกะเนี่ยถือว่าเป็นเด็กแปดขวบที่กล้าหาญมากนะและก็ไม่ได้นั่งจับเจ่านั่งเศร้าแล้วก็โทษความอ่อนแอของตัวเองนะครับก็ยังคงฝึกฝนตัวเองอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือด้วยเดชะบุญที่พี่แกเนี่ยหลงไปกินผลปีศาจเทียมของเวก้าพังนะครับย้ำว่าของเวก้าพังนะครับอันนั้น พี่แกก็เลยสามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้แต่ว่าด้วยความที่ยังเป็นเด็กหน่อยก็แปลงออกมาได้แค่นั้นแหละแต่คุณลองคิดดูนะครับว่าตอนโตเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยแล้วถ้าโมโมะมันยังมีความมุ่งมั่นหมั่นฝึกฝนตัวเองแบบนี้ไปจนโตเนี่ยก็น่าจะโตมาเป็นมังกรทะยานฟ้าที่องอาจเหมือนกันนะส่วนในปัจจุบันเนี่ยที่โมโมะโดนล่ามอยู่เนี่ยถ้าเกิดสิ่งสิ่งนั้นคือโมโมะจริงๆเนี่ย เราก็อยากมารอลุ้นดูเหมือนกันนะครับว่าโมโมะจะแปลงเป็นมังกรให้พวกกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรได้เห็นกันตอนไหน สุดท้ายนะครับสำหรับเรื่องของการปูเนื้อเรื่องของยามาโตะมาแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าเนื้อเรื่อง One Piece นะครับกำลังปูทางมาอย่างดีมากๆแล้วก็ทำให้แฟนๆเนี่ยมองเห็นยุคสมัยใหม่ที่ยิ่งใหญ่มากๆของโจรสลัดได้แบบลางๆเลยนะครับ คือจากเกาะโฮเค้กไอแลนด์นะครับที่เราได้เห็นทายาทของบิ๊กมัมที่เป็นคนดีแล้วก็มีคุณสมบัติพร้อมที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมรุ่นต่อไปอย่างชาร์ลอตคาตาคุริ ที่ดูท่าจะถูกใจลูฟี่ไม่น้อย พอมาที่ภาควาโนะคุนินะครับเราก็ได้เจอกับทายาทของไคโดนะครับที่เป็นคนดี และก็มีคุณสมบัติพร้อมที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มโจรสลัดร้อยอสูรรุ่นต่อไปอย่างยามาโตะนะครับ ทำให้เรานึกฝันไปไกลเลยนะครับว่ายุคที่มังกี้ดีลูฟี่เนี่ยได้เป็นเจ้าแห่งโจรสลัดเนี่ยแม่งจะต้องเป็นราชาที่ยิ่งใหญ่มากๆเพราะว่ากลุ่มโจรสลัดระดับแนวหน้าทั่วท้องทะเลเนี่ยต่างก็เป็นมิตรสหายของชายคนนี้นะครับมีแต่คนรักโอ้โห วันพีซเนี่ยมันสุดยอดจริงๆดังนั้นนะครับผมก็ต้องขอจบเรื่องราวการแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับยามาโตะสั้นๆโอ้แม่งสั้นสั้นแล้วนะเนี่ยสั้นๆไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับนี่พยายามตัดให้มันสั้นมากแล้วเพราะพูดเป็นชั่วโมงเลย ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ยังอยู่จนถึงจุดๆนี้นะครับช่วงนี้เนี่ยอาจจะลงคลิปช้าหน่อยก็คืออัดไว้นานแล้วแต่ว่า เวลาเอามาตัดเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมีเพราะว่าช่วงนี้ผมบาดเจ็บอยู่นะฮะคือกำลังพักฟื้นนะครับโอเคเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสุดท้ายนี้ฝันดีครับผม